สุขภาพดี เริ่มที่จานนี้ วันนี้แม่ครัวได้ผักกรีนปัตตเวีย เก็บเกี่ยวมาสดใหม่ จากฟาร์มไดสตาร์ส่งตรงถึงหน้าบ้าน สดมาก กรอบจริง confirm จากเสียงที่ทุกคนได้ยินเลยค่ะทำเมนูสลัดกี่รอบก็ต้องนึกถึงผักไดสตาร์เลย เพราะมั่นใจความสะอาด การดูแลผักอย่างพิถีพิถันในห้องปลอดเชื้อ และใช้น้ำกรองหรือน้ำดื่มในการปลูกผักหมดกังวลเรื่องสารเคมีปนเปื้อน หรือพยาธิในดินไปเลยค่ะ เมนูนี้จะใส่ผักหรือผลไม้ตามชอบจุกๆลงไปได้เลย อาหารเขียวเต็มคาราเบลขนาดนี้ รับรองระบบขับถ่ายทำงานดีเยี่ยม ช่วยลดน้ำหนักสุขภาพดี หุ่นดียั่งยืนแน่นอน ตรงตามคอนเซปต์ของคุณหมอแบงค์ให้โฟกัสอาหารเขียวในแต่ละมื้อก่อน แล้วคุณจะอิ่มก่อนอ้วน จากนั้นโรยธัญพืช ถั่ว ผลไม้อบแห้ง ลงไปเพิ่มในมื้ออาหารได้เลยนะคะ สุดท้ายตกแต่งหน้าสลัดด้วยผัก Wild Rocket ของไดสตาร์ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ลดความเสี่ยงโรคมะเร็ง บำรุงกระดูกและสายตา ลดการอักเสบในร่างกาย และช่วยลดน้ำหนักด้วยค่ะ น้ำสลัดที่ใช้ในเมนูนี้ แม่ครัวใช้ซอสงาดำบดที่นำงาดำคั่วไปบด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นำมาผสมกับน้ำเปล่าทำเป็นน้ำสลัดราดให้ทั่วๆ ก็พร้อมทานแล้วค่ะ หากท่านใดสนใจผักสลัดปลอดสาร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พิมพ์ไดสตาร์ส่งมาที่ช่องทางที่ขึ้นหน้าคลิปนี้ได้เลยนะคะ